สตูลกำลังจัด To be Number One Award สตูล Province สองพันสิบห้า นะครับ หรือการประกวดโครงการ To be Number One ของชมรมต่างๆ ในจังหวัดสตูล ขณะนี้เรามีชมรมที่เข้าสมัครเพื่อการประกวดแล้ว เก้า ทีมด้วยกัน ในการประกวดก็มีทั้งการนำเสนอโดยผู้นำเสนอ สี่ คนนะครับ เกี่ยวกับโครงการ To be Number One มีการจัดนิทรรศการโครงการ To be Number One เป็นบอร์ดนิทรรศการ รวมทั้งมีการแสดงด้วยนะครับ เราจัดวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ในงานกาชาดในเวทีกลางงานกาชาดก็ขอเชิญชวนทุกคนได้ชมความสามารถของเด็กสตูลตามโครงการ To be Number One โครงการนี้จะเป็นการปลุกกระแส คน To be Number One นะครับ ให้รณรงค์ต่อสู้เอาชนะยาเสพติดนะครับ รางวัล ชนะเลิศ สองหมื่น บาท รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รองชนะเลิศอันดับสอง หนึ่งหมื่น บาท ชมเชย สอง รางวัล รางวัลละ ห้าพัน บาท และทุกทีมที่เข้าร่วมแข่งขันจะได้เงินปลอบใจไป ทีมละ สองพัน บาทนะครับ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้เด็กสตูลครับ